สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปาย วันนี้เรามาเดิน ชายหาด ทะเลสวีเดนนะคะ อันนี้ทะเลสาบไอ้เด้อจ้ะบ่แม่นทะเลอันน้ำเค็มเด้อจ้ะ อันนี้ทะเลน้ำจืดนะคะ ดูทรายหาดเขาก็จะประมาณนี้นะคะ จะเป็นทรายเขาเอามาเทนะจ๊ะมันมันไม่ใช่ทรายแบบธรรมศาสตร์ไหมพี่น้องบ่แม่นทรายแบบธรรมชาติจ้ะก็สวยดี ดูมีคลื่นด้วยนะคะ เรียมีคลื่นพี่น้อง โอ้ แต่ว่า น้ำเขาก็ใสอยู่นะ อุ้ยแต่ว่ายุงเยอะจังเลยนะ พี่น้อง งามบ่ หกโมงเช้า กว่ากว่า ทรายบ้านเขาเขาเจ้าขนมาเทได้พี่น้องมันเป็นทรายธรรมชาติเด้ เขาเอาทรายมาใส่ ก็จะ โอ้ยมีเป็ดด้วย <laughs> โอ้ยบหนาวบ่เนาะเป็ด อ่ะ อันนั้นยางอ้อมไปพุ่น ผู้ใดมีบ้านติดไอ้ ซีวิวคือสีงามเนาะ ไปละค่ะ สวยๆทะเล ทะเลน้ำจืดค่ะ ทะเลน้ำจืด ทางนั้นก็เป็น ลานจอดรถแคมปิ้งเป็นลานจอดรถบ้านนะคะ บรรยากาศดีมากพี่น้อง ใครมีรถบ้านก็มาจอด เนี่ยจ้ะ สวยๆค่ะ มีคลื่นด้วยนะน้ำใสนะ น้ำใสๆพี่น้องแต่ว่าทรายเขามันบ่สีขาวมันก็เลยเบิ่งบ่ บ่ชัดคือทรายบ้านเฮา อันนี้น้ำจืดนะคะไม่ใช่น้ำเค็ม ทะเลน้ำจืดโน่นแหละไปถึงสต็อกโฮล์มพุ่นละทะเลนี่ก็เลย ไป นี่ก็จะเป็นลานจอด รถบ้านพี่น้องแคมปิ้งแคมปิ้ง เราก็เดินเล่นตอนเช้าเช้า ทะเลทะเล หกโมงกว่าแต่ว่าพระอาทิตย์แหม ขึ้นสูงแล้ว อืม ตื่นเช้า เสียงคลื่นซัดสาด มองเห็นไกลสุดขอบฟ้า ทะเลทุกเวลา ไม่รู้ ลาไม่มี เธอ ไม่เป็นไร ฉันคงบอกให้เธอ เข้าใจ เพราะรักจริงๆรักคือการ ให้ ฉันให้